เต็มที่ไปนะแล้วเวลาเรียกเรียกพี่เคนนะจ๊ะไม่เอาพี่ต้น คุณโป เห็นมอนิเตอร์อยู่ป่ะไอ้ตัวนี้ไปนู่นยัง ไม่ไปอ่ะ ถ้าไปยัง ไม่ผมเดี๋ยว คุณโปมานี่แป๊บนึง ไม่ผมก็บอกว่าตอนนี้กล้องผมมันเห็นทางนี้อ่ะจะเอามะนาวเข้ามาเลยไหม เพราะเนี่ยมันแทรกเข้ามาได้เลยนะ คือได้รับอีกครั้งนี้ไม่เอาอันนี้
นี่ เดี๋ยวพวกมันดาวเข้ามาอยู่นี้เนี่ยจะอยู่แถวๆเนี้ย
ฮัลโหล กุญแจใครหาย กุญแจใครหายนี่นะกุญแจรถด้วยนะ นะครับ ในของใครนะกุญแจใครหายบอกมานะเพื่อนเพื่อนนะครับอยู่ที่พี่นะ เดี๋ยวยังไงจะเก็บไว้ที่ อาจารย์ อ่ะตอน
เต้นแอโรบิกตอนเช้า โอเค
รู้แล้ว
อยู่ข้างในนี้แหละโอเคครับ
น้องอันนี้เห็นหน้าพวกน้องเลยนะ
กระโดดท่อนฮุก
ความรักมันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมัน เป็นบทเรียนสอนใจของทางนี้ ให้รู้ในบางสิ่งให้เห็นในบางอย่างแต่กับการรักช่วงประหลาดนั้นได้ยินทั้งน้ำตาสุขสมและเสียใจ การได้รักใคร มันช่างเป็นเรื่องที่สวยงาม กับการได้รักเธอ ไม่สนคำตอบสุดท้าย ความรักมันไม่มีคำนิยามถามว่าเป็นเช่นไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรักมันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมัน
เอาใจร้องได้นะช่วยกันร้องนะฮะ
การได้รักใคร มันช่างเป็นเรื่องที่สวยงาม กับการได้รักเธอ ไม่สนคำตอบ ท้ายความรัก มันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นฉันไร เพราะฉันยังไม่เข้าใจความรัก มันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการความรัก มันไม่มีคำนิยามอย่าถามว่าเป็นฉันไรเพราะฉันยังไม่เข้าใจความรัก มันยากเกินอธิบายเจ็บช้ำทุรนทุรายแต่ฉันก็ยังต้องการมัน
โอเค ขอบคุณครับ ต่อไปเดี๋ยวเคนจะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนะฮะ พี่เคน ไปบิวน้องไปบิวน้อง เขาบอกว่ามันไม่ continue